นาน่า skin แม่งโคตรงามโคตรน่าฮักว่ะพวกเจ้าต้องมีต้องจัดแล้วป่ะแล้วเราเบิ่งกันว่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เพชรกับ สิบห้า ตัวในมื้อนี้ จะพอในการสุ่มหานานาหรือบ่มาเบิ่งกันครับทุกคนขอให้ดวงดี ออกเลยได้บ่จาน โอเคสบายดีทุกคนหวัดดีทุกคนครับอยู่กับอีเวนต์เทพปั้นประสันหมอกเออนั่นแหละเป็น skin นานากับอาดัดเนาะที่เข้าในตู้นี้มาเบิ่งกันว่าเราจะได้อย่างกันแน่ขอให้ดวงดีในการสุ่มในมื้อนี้
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
เพชรทางมีไปอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เพชรเราจะกดเทื่อละ สิบ บาทแล้วก็ใส่ตัวบวกไปนำ มันจะพอหรือบ่พอกะบ่ฮู้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันถ้าบ่พอก็คือ ไว้พีหน้าจึงมาต่อกัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทแรกสิบ บาทของเราเดี๋ยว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 ไปเบิ่งก่อนว่าในอีเวนต์มันมีอย่างไง อีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้หลักๆคือสอง skin เลย skin ที่เราจะแลกก็คือเป็นนานาในมือนี้ถ้าเราได้เนาะนานาก่อนแล้วก็จะมีนานาแล้วก็อาดัตในการแลกเราต้องใช้อ่าชิ้นส่วนเปลือกหอยแลกในกะชิ้นส่วนเปลือกหอยแลก พันสองร้อยชิ้นส่วนแล้วก็มีเอฟเฟกต์วงเอฟเฟกต์วาร์ปเออฮะแหละถ้าเราซุ่มได้พวกนี้กะมันจะบ่ได้เอามาแลกพวกนี้แล้วก็จะมีอ่าสมมติว่าอยากได้ skin นานากับอาดัตกะเราสามารถไปแลกคอลเลกตรง collector skin พวกนี้ที่อยู่ในตู้นี้ได้เด้บอกว่า skin หนึ่งตกเท่าไหร่เนาะมาสิบบาทแรกของเขา กดไปก่อน สี่ร้อยห้าสิบ ขอให้ออก
อะไรก็ไม่รู้
สติกเกอร์สองอันปักเอ้ย เก้าสิบสองบวกกันไปไล่เอาเนาะเก้าสิบสองแล้วขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาแล้วหนึ่งร้อยหกสิบชิ้นส่วนสิบบาทที่สองสิบบาทที่สองของเราปั๊บโอ้โหเอ้ยได้ซาวมันสูงสุดซาวปะวะลงดีวะหรือว่าเกือบวะโอ้คิดว่าพอนี่ขนาด ขนาดกดสิบบาทมันยังขึ้นแต่ร้อยป่ายนึง
ไม่แดกไรสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บบัตรก่อน
A few moments later.
มาเดี๋ยวมาจัดกันต่อ สิบบัตรฟรีนะบัตรทั้งหมดที่มาหอบแรกก็คือสิบห้าใบเนาะใส่ไปก่อนบัตรฟรี บ่แม่นแม่นบัตรฟรีมีทั้งหมดอยู่สิบเก้าใบฟรีของเขาไปเลยบัตรฟรี ยังไม่ติดบัตรฟรีฮัลโหล แก้บ่ อีสัตว์อีสัตว์โอ้โหสติกเกอร์อีกแล้ว
พอไอ้สัตว์
เท่าไหร่วะขอให้มันขึ้นห้าร้อยเด้อวะตอนนี้มันห้าร้อยเด้อวะเฮ้ยห้าร้อยเปเลยอุ้ยเพี้ยกูเดาที่กว่าตัวฟรีเก้าใบแล้วเขาเพิ่มเพชรใส่สี่สิบห้าเพชร
สัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาห้ามนี่ก่อนซุ่มไปแล้วแต่ละเทือแต่ละเทือแต่ละครั้งเดี๋ยวอ่าทั้งหมดที่เฮาซุ่มเนี่ยมันเขียนใส่เห็นบ่ห้าสิบเก้าเทือที่เฮาซุ่มไปแล้วประมาณนี้แหละห้าสิบเก้าเทือเฮ้ยลองลองกดข้ามมึงดูของที่ดวงดี โอเคเรียบร้อยดวงดีบ้ามันเลยโอ้โห แต่เลยเหลือเท่าไหร่ครับเพชรเฮาเหลือเก้าร้อย ตอนนี้เจ็ดสิบเก้าเทื่อเด้อเฮาได้อยู่ประมาณแปดร้อยเอาง่ายคือมันขึ้นเทื่อละร้อยไพ่อยากซุ่มกะมันขึ้นเทื่อละร้อยครับไปครับ เอาบุติด
มึงเป็นส้นตีนอะไร
โอ้โห ที่มันมันมีเอฟเฟกต์แบบพุ่งออกมาปั๊บออกมาให้เลยเหรอไอ้เหี้ยไอ้ขอประคำดู มันอาจจะมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มานะเป่าคุยเป่าคุย
มึงเป็นส้นตีนอะไร
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ปั๊บโอ้โหสติกเกอร์อีกแล้ว เหี้ยบอกเลยป้าบ่พอ <laughs> จบแล้วจบแล้วแฟงมันจบแล้วเดี๋ยวลูกแม่กำลังอ่านเดี๋ยวส่งไอดีมาเอ้าที่ส่งอะไรล่ะ เดี๋ยวส่งให้ส่งให้ส่งให้โอ้
A few inches later.
โอเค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 เฮายังบ่จบเฮายังบ่จบเฮายังบ่จบหรือว่าเฮายังบ่ตายเนาะ
อ้าวอ้าว
มีสปอนเซอร์ใจดีนี่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยเติมเกม by ลุงแม็กเนาะไปเติมเกม eFootball เอฟ ซี Mobile Mobile Legends หลายๆเกมโรบง Roblox จะสามารถไปเติมได้ที่ ลุงแม็ก เติมเกม by ลุงแม็กนะทุกคนเนาะสะดวกปลอดภัยว่องไวทันใจจัดเลยทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาซุ่มกันต่อนะโอ้โหเหลือๆนี่มันเหลือแล้วนี่ เข้าใจว่ามันเหลือแล้วโอเคต้องขอบใจนะขอบใจขอบพระคุณลุงแม็กหลายๆนะที่เติมเพจให้เนาะแล้วก็ support หลายๆอย่างโอ้โหแต่ละอีเวนต์ support โคตรๆเจอกันอ่า thank you thank you แล้วก็อย่าลืมไปเติมกันหลายๆเนาะเติมเติมหลายๆมายังบ่จบแต่เรายังบ่ตายเราจะมาซุ่มกันต่อกับ skin นานามื้อนี้เราต้องได้เพิ่นว่าไปสิบเทื่อน่าจะได้บาทเดียวขอให้บาทเดียวเลยเลย skin ออกวะกดข้าม สูตรสูตรสูตรอันนี้คือสูตรนะนี่สูตรสูตรเรา ออกกิ <coughs> ออกหน้าอีเวนต์แล้วเข้าใหม่
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำ
คือสูตรของเขากดสิบบาทจิ้มเข้าไปที่มุมแสง แสงแห่งความหวังในปีสุดท้ายของเขาขอให้ราชาเกลือ ในปีนี้หมดลงกับมือนี้กับการกดครั้งนี้ แล้วมันต้องออกให้ค่อย
โอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
บูมโอ้โหเรียบร้อยเกลือเต็มหน้าเอาเรียบร้อย โอ้โหพอ ไอ้เหี้ยเอ้ยสุดไปเลยสุดไปเลย อีกบาทสุดท้ายโอ้ยไม่ต้องคิดบอกเจ้า สิทธิ์ท้ายคลิกเท่านั้น
ของอย่างไอ้สัตว์ มึงบ้าเปล่าเนี่ย
โอ้ยแม่งกูนะ skin ไอสัตว์เอ้ยอันสุดท้ายนะแม่งสติกเกอร์มึงก็ออกได้ออกดีเนาะมึงนี่เนาะที่มาอย่างกระเดียกระดอวะมึงจะกันเลยนี่ไอสัตว์โอเคเรียบร้อยนะเห็นบ่เห็นบ่ชิ้นส่วนเท่ากับครบไปแล้วเรียบร้อยครับผมก่อนจะไปแลกเดี๋ยวคลิกให้เบิ่งก่อนว่าทั้งหมดตอนหนึ่ง skin เฮาคลิกไปเท่าไหร่เฮาใส่การคลิกไปหนึ่งร้อยสิบเก้าคลิกประมาณนี้เลย เลดี้ครับโอ้ <laughs> สกินที่ได้พรจาก ลุงแม็ก นี่เลยนี่ กดบาทเดียวได้เคยมีโบจาน <laughs> มีบ่ฮะอันพวกที่กดบาทเดียวได้มีบ่หันแบบนี้เบิ่งเอาค่อยเป็นตัวอย่างนี่ กดบาทเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าสกินแรกเราก็ได้มาแล้วเนาะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่สำหรับ ดวงเกลือใน ปีนี้เราน่าจะหมดแล้วแหละปีหน้าอาจจะแบบเอออีเวนต์มาต้นต้นปีหน้าเขาอาจจะแบบถึกหวยแบบซุ่มแล้วออกบาทเดียวปีนี้อาจจะบอไซปีนี้อาจจะเป็น เขายังเป็นราชาเกลืออยู่นั่นแหละราชาเกลือประจำปีต้องให้เขา เจอกันคลิปหน้าทุกคนฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามหลายๆเด้อทุกคนแล้วก็ ไปเติมเกมกันหลายๆนี่เห็นบ่เติมเกมไปลุงแม็ก เติมหลายๆครับ เจอกันทุกคนนั่นแหละ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของข้อยที่จะเกลือฉะนั้นปีหน้าขอมอบให้พวกเจ้าที่เบิ่งในคลิปนี้